ของขวัญกินน้ำก่อน โอเคกินข้าวค่ะ
หันมามัมลูกป๊าต้องไปนั่งทางนู้นใช่ไหม
โอเค
มัมมัมมัม
มามา อ้า
อร่อยไหมของขวัญเก่ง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 
ม เก่ง เคี้ยวงำงำ
อืม อร่อยใช่ไหมหม่าม้าทำกับข้าวอร่อย
อ้าม
อื ม
เก่งค่ะลูกกำลังกินข้าวค่ะเรากั
โอ้กำลังกินข้าวคร บิ
ม
อืมอืม
อ้าม
มัมมัมลูก
อ้าม
อ้ามโอ้โห
โอ้
เป็นไอ้กิม
ดังมาก
อ๋อ
ดีที่เขาหลับได้
แล้ว เด็กเขาหลับเขาจะหลับปึ๊กไปเลยแต่เราผู้ใหญ่นี่กว่าจะได้หลับ
เออ หลับปุ๋ย
แต่ต้องกอด
เที่ยงคืนถึง โอ้ยเที่ยงคืนกว่าหรอวะกินนอน
เมื่อคืนเล่นกันถึงเกือบตีหนึ่งถึง
อืม
ใช่ใช่
เพิ่งหลับเที่ยงคืนครึ่ง
แล้วได้หลับกันไหมลูก
ได้ครับกิม
ได้อยู่ค่ะ
พอมันไปปุ๊บมันก็สงบ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้โห
ตื่นเต้นมากเฮ้ย ลูกจะหลับได้ไหมนะ ตื่นเต้น
อร่อยนะใช่ไหม
อร่อยไหมลูกอือหือ
อ้าม กินโชว์
เก่งมาก
กิน
ของขวัญเก่งของ
เลย
โชว์
ขวัญเก่งนะ
ทำปากจุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ
กินง่ายเนาะชอบกิน
อ้
หม่าม้าทำ
จังเลย
าม
อร่อยใช่ไหม
อ้า
หม่าม้าทำอร่อย
ม
อาจารย์จ้า
อ๋อ
อาจารย์จ้า
โอ้ป๊าป๊าขอโทษค่ะอืม มา
สองคนเนาะจะเลี้ยงลูกนี่โอ้ย
เออ เออ
มองมอง
อันนี้เป็นอะไรบ้างลูก
เออ อืม
ขอให้หนูกิน
นะ ว้า
เยอะขอให้นอนหลับนะขอให้กินได้นะ
เออ
อาจารย์
เดี๋ยวเขาว่าคุณยาย
อาจารย์จ้า
เออ
อย่า
มาช่วย วันนี้จะพาเรากิมไปคาเฟ่แต่เดี๋ยวขอไปนอนกลางวันก่อนแล้วเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จก็ไ
จะพาเรากินไปคาเฟ่เหรอ
เนี่ย
ป
จะพาเรากินไปคาเฟ่อะไร
ใช่
อาจารย์
ชวนอีเฟิร์นด้วย
เก่งๆ
อ้าม
เฮ้ย
อ้าม
ร้าน
เออ
อ้าม
เหลนๆเนี่ยกินเก่ง
เหลนเหลน
ยายทวดก็กินเก่ง
อ๋อ
เออ
ยายว่ากินแข่งกันเลย
เออ อืม
เยลลี่นะวันนี้นะ วันนี้มีคิวเยลลี่
มีเยลลี่ด้วย
อ๋อ
กี่อย่างไม่พอ
กินน้ำด้วยลูก
วันนี้ไม่รู้กี่อย่างไม่พอ
กินน้ำ
หิว
อ้าม
อ๋อเหรอครับ
ตลอดเลย
อัดไข่
หิวเหรอ
อัดไข่เพิ่มไข่ขาวได้ไม่
อ้าม
อ๋อ
เป็นไร
อ่ะหนูถือลูกหนูถือ
เมื่อวานแกขี่ปกติเปล่าไม่รู้แกขับเขาไม่ได้เด็กเต็มร้อยไง แต่โตมามันก็หล่ออย่างมันเด็ก
หยิบแก้วน้ำ กินเองเลย
ใจ อะไรแหละ
ใช่
อะไรแหละแหละ
อ๋อ
หาคนเล่นด้วยใช่ไหมคะ
หาคนเล่นด้วยอะสิครับ
เหรอลูก
เออ
มัมมัมจริง
ดูเก้าอี้
ไหนดูสิ
ทำไมไม่มัมอ่ะ
เอ
มัมมัมข้าวด้วย
อ
จ้า มัมมัมดูสิคะยังไม่หมดเลย
แรงมาก
พกร่มมาอีกแล้วลูก
อ่าโอ้โอ้โอ้กบล่มเรากู
เอ้ย วันนี้พาเรากิมไปเที่ยวนะคะ เรากิมซิ่งมากป๊าป๊าขับ แล้วก็ ลูก
ลูกสาว
นี่
จิ๋วจิ๋ว
ลงมาแล้วกระเป๋า
มาหรือเปล่า
เรากิน
อืม
นั่ง
มาหรือเปล่า
พามาอะไรนะ
อืม
คุณแม่สภาพคุณแม่
ลองดูสิ
เอ้ย
ขนของชำ
อืม
น้อยน้อย
เออเออเออ
เนยเนยเนย
ของขวัญดูซิป่าลูกอืม
หยุด
<laughs>
เยี่ยม
เก่ง
หยิบมาแล้วลูก
หลักฐานคามือเลยลูก
หลักฐานคามือเหรอ
เก่ง ของขวัญ
อ้าวมันไม่ใช่มือนี่มันกลายเป็นเท้านี่
มันวิดีโอ
ลูก
สตรอเบอรี
มัมมัม
ไหน่ดูสิอืม
มัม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  มัมมัม มัมมัม
อืม อืม
มัมมัมมัม
อืม เดี๋ยวเรา
น้ำลายหก เขาเล่นเก่ง
สตรอเบอรี่ครั้งแรกเป็นไงคะ
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวเหรอคะ
ใช่ไหม นี่คือรสเปรี้ยวนะลูก
รสเปรี้ยวเป็นแบบนี้ค่ะสตรอเบอรี่
นี่คือรสเปรี้ยวอืม
กินนอกบ้านเป็นยังไงเป็นยังไง
<laughs>
มันเปรี้ยวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเปรี้ยวเปรี้ยว ครั้งแรก กินรสชาติเปรี้ยวแต่เมื่อกี้ชิมให้มันหวานอมเปรี้ยว เป็นไงคะ
ความสวยไม่มีแล้วนะลูกจินเอ้ย
ค่ะถ่ายเสร็จแล้ว เป็นไงเมื่อกี้อย่างน่ารักเลยถ่ายได้
จังหวะเปรี้ยวอ่ะเจ๊
จังหวะเปรี้ยวน่าตลกมากโอ้โหโอ้โอ้โอ้
<laughs>
โอ้ โอ้เปรี้ยวไปใช่ไหมโอ้เปรี้ยว
เออเออ
เดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไร ไอ้นั่นน่ะไอ้คัสตาร์ดเขาน่ะหวานไหม
อันไหนอะ
เอ้ยทาร์ตไข่พูดผิด
ยังไม่เคยกินเลย
อืม เออ
ทาร์ตไข่เขาอะ
ยังมาไม่ทัน
ทาร์ตไข่เขาน่ะแล้วก็ทำแบบ
อืมโอ้โอ้
มันขอบตรงขอบมันเหมือนคล้ายๆ เหมือนเป็นแป้งโคซองลูก แล้วตรงกลางอะที่เป็นทาร์ตไข่
เหมือนทาร์ตไข่
และด้านล่างมันเป็น
เออเออ
KFC
เขาใส่อะไรหวานๆอะ
เออ อืมอืม
ยังไม่เคยกินเลย
จริงทาร์ตไข่เอ้ยเฟิร์นทาร์ตไข่ข้างล่างคืออะไรนะ
อืม
ที่มันวางคาราเมล
คาราเมลโอ้โหงั้นก็หวานเจี๊ยบ
อืม อืม
ใช่
นี่แน่นี่แน่
หวาน
อ่ะนี่แน่
เห็นดังช่วงนี้ก็ไม่ดังแล้วเนี่ย
อืม
หยุดแล้ว
เมนูนี้
อืม
ขาวๆร้อนก้อนๆเหรอร้อนๆนะนี่ข้างในมีไส้เหรอ
บัวลอยน้ำขิง
สลิมเหรอ
อ๋อบัวลอยบัวลอยไข่หวานนั่นแหละ
สี
มีหลายๆสีอ่ะ
อื
สลิมปะ
ม
บัวลอย
อ๋อบัวลอยเหรอ
แต่ไม่เอาไข่ใช่ไหม
จ๊ะเอ๋เป็นยังไงคะลูกเอาผักไหมของ
บัวลอยอะไรอย่าง ไม่
แบบ
มาม่า
เอาไข่ใช่
นี้ไง
ให้เล่น
ปะได้ได้ได้
ที่ไรกินก็แบบนี้
เออเออ
นั่นแหละหาแบบไม่มีไข่หน่อย
นี่นี่
search เลย
แล้วบอกเขาไม่มีเอาไข่
เออ
อ๋อหนูเอาไข่ก็ได้เดี๋ยวหนูกินไข่
นะ
เออเออเออ
บัวลอยไม่ใส่ไข่
ถ้าหนู
มีไม่ใส่ไข่
อืมมีส่วนร่วมแล้วครับ
ถ้าหนูกินบัวลอยนะ
นี่ลูก ทางนี้ลูกนั่นคือฮัจู ของขวัญโกเฟิร์นเรียกหน่อยของขวัญโอเคเดี๋ยวไปแคป ของขวัญ ไม่ปล่อยที่กัดเลย
ไอ้เฟิร์นไปล่อตรงนู้นดิ
เปิด
เดี๋ยวหัวโขกอีก
หนึ่ง
ยายายา
น่ารักน่ารักเดี๋ยวชิงไปแคปเอาถ่ายวิดีโอ
เลยมองเลยมองก็
จ้าเอ๋ ของขวัญจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เออ
ลูกใครเนาะน่าเกลียดอย่างนี้เนาะ
คุณยายทวดค่ะ
น่าเกลียดจังเลย น่าเกลียดจังเลย
อืมอืม
น่าเกลียดจังเลย
อื
แขนเป็นป่องๆกี่เดือนแล้วนี่
ม 8แล้วคุณยาย
โอ้8 เดือน
อ๋อ 8 เดือนแล้ว
ทำไมมันโตอย่างนี้อ่ะจ้าจ้า จ้าจ้า8 เดือนโตแล้วนะนี่
อืม อืม
เนาะ โตแล้วเนาะ มอง
มองมอง
ของขวั
ของขวัญ
ญ ของขวัญ
ของขวัญจ้าเอ๋หนึ่งหมาม้าอยู่ไหนคะ
มาม่าอยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ
จ้าเอ๋หมาม้าก่อน
จ๊ะเอ
จ้าเอ
มองหา
๋
เอ้ยยิ
จ้าเอ
ได้ยินเสียง้ รู้เลยนะ
๋
ม
ได้ยินเสียง
จำได้ ไหนจำแม่ได้จำหมาม้าได้
เออ เออ จำได้แล้วนะนี่เนาะ
อืมโอ
จ้าจ้า
้
จ้าจ้า จ้าจ้า
อืมโอ้ ของ
น่าเกลียดจังเลย
อาบน้ำแล้วหอม
ขวัญอื
น่าเกลียดจังเลย
ม
ผมไปยืนทำไมตรงนั้นเนี่ย
อื ม
ผมมันไม่นอนกับเขาแล้วเนี่ย
เออเออ
น่ะ มันก็ไม่ตั้ง ตั้งเหมือนเดิมเลย
ตั้งเหมือนเดิมน่ะ
ผมอะไรเป็นแบบนี้อ่ะ
เนาะ เนาะ
ผมอะไรเป็นแบบนี้ล่ะ
เออ อืม
อู้ลูก
อืมอืม
ระวังลูก
ฮะเอ
ครับ
ฮะ
อื
มองหา
มมองยายออนเหรอลูก
อืม
มอง
ยืนได้นานนะเนี่ย
อืมอืม อืม
เดี๋ยวได้ทำแอ่เนี่ยเดี๋ยว
เมื่อกี้
มอง
เมื่อกี้มานั่ง อยากลงหายายทวด
โหยายอุ้มไม่ไหว
อื ม <laughs> โอ
หนัก เออ้เออ
อืม อื
เม้มปาก
เสียงอะไร
เสียงหน่อยเลยหันมามองจ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า
จ๊ะเอ๋
คุณยายทวดค่ะ
ป่วยแก่จัดแล้วนี่ ลูกเขาหยอก ลูกเขาหยอกด้วย
ดีใจดีใจ
ตลกเว้ยผมก็ยืนอยู่ตัวนี้
ยาย
นอนผมน่ะ กระจุกนอนไม่นอนนอนผมเนี่ย ตลก
เอาอะไรคะลูก
เสียงไง ลูกเขาหยอกด้วย
ยายทวด จะไปหายายทวด
น่ะ
ล็อกเยอะจังอยู่บ้านนี้
หายใจ
อย่าให้ทำเป็น
ลูกเขาหยอกเลยนะ จะไปไหนล่ะ
เออนี่เจกเฟิร์สเจกเฟิร์สเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่กูหรือเจกนั่นแหละ กูเฟิร์ส เมื่อคืนใช่ไหมน้องของขวัญได้ยินเขา dance กันนี่เขา dance มั่งอะ dance อะ dance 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 อะ dance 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 กูเฟิร์สถามว่าเมื่อคืนได้นอนไหม
หลับปุ๋ยเลย
จะเล่าว่าเราเป็นผู้ประสบภัย เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วเรื่องมันยาว ตลกมากเลยอ่ะ อ่ะเต้นหน่อยเต้น เต้นกับ auntie หน่อยเร็ว เต้นเร็ว เออเออเออ เร็ว dance โยกโยกเออโยกโยก ไม่โยกแล้วอ่ะ เออเออเออ
โอ้โหของขวัญลูก
เกือบหาย น้ำลายแบบสุดยอดมากเลยนะ ไม่ใช่น้ำจิ้มสับ
เล่นกับ auntie เฟิร์นหนึ่งสองสาม ดึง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 
ม่วนมาก
ดึงดึง
Enjoy enjoy
แล้ว
มองไฟ
เออเออเออ
เสียวงวยมากเลยกลับมาก่อน
โอ้
หนึ่งสองอะตั้ม หนึ่งสองอะตั้ม หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม
ยายทวดหายเหงาเลย
อ๋อให้ป๊าป๊าเหรอลูก อ๋อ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  ของขวัญ
เหมือนกล้วยเลยเนาะเ
หนึ่งสองอาจารย์
ให้ร้านกิน
อาจารย์ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะเอาไปกินด้วย
อ๋ออ๋อ ของขวัญรับนะหนึ่งสองอาจารย์
จะจริงจะจะจริงจะจะจริงจะจริงจะจริงจะ
ล้างรถให้เราสะอาดเลยเทวดา ตกแรงดิ
จะเอานิ้วเข้าปาก โอ้ยขยี้หูขยี้ตาแล้วนะ
จะเอาแว่นใช่ไหม
จะเอาแว่นเหรอลูก
อย่าปล่อยนะจะจับขาเขานะโอ้ย
โอ้ อายอาย
สำลักน้ำลายตัวเอง
สำลัก
ขำไปหน่อย
เหรอคะ
ยิ้ม
โดนลุมเลยโดนลุมเลยใช่ไหม
ของโอ้โห
เนี่ยเหมือนเคี้ยวจังเลย
อาดู